สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro เจ็ดห้า ดูดวงชะตาไพ่ยิปซีการดูดวงชะตาไพ่ยิปซีเป็นการดูดวงชะตาของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการดูดวงโดยรวมให้กับชาวลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ Apo Astro เจ็ดห้า ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ไพ่ตัวตนไพ่ตัวตนของชาวลัคนาราศีมีนบอกว่าค่อนข้างจะ สับสน มีความรู้สึกว่าสับสนวุ่นวาย แล้วมีความรู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคมันทำให้จิตใจมันวุ่นวายคิดไม่ตก ทำให้รู้สึกกังวลอะไรหลายๆอย่าง บางสิ่งบางอย่างขยับตัวอะไรก็ไม่ได้เลยค่ะ เหมือนมันมีอุปสรรคไปซะทุกอย่าง และบางสิ่งบางอย่างก็หัน หันหน้าไปพึ่งใครก็พึ่งไม่ได้ รู้สึกหลายๆคนก็ทุกข์ก็ท้อ ทำให้คุณรู้สึกตัวเองกังวลใจและภาระหน้าที่ปัญหาอุปสรรคหลายอย่างเหลือเกิน เกิดขึ้นทำให้จิตใจตัวเองวุ่นวาย หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองตอนนี้รู้สึกว่าความคิด ความคิดมันเป็นอะไรที่วนอยู่ในลูปเดิม คิดวนไปวนมาจะแก้ปัญหาแต่ละอย่างก็แก้ไม่ได้ใน ใน ในทันทีทันใด ทำให้รู้สึกจิตใจว้าวุ่นและต้องคิดหนัก ค่อนข้างจะต้องใช้สติปัญญาให้รอบคอบนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าวุ่นวายใจอย่างยิ่งเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ ขอให้คุณตั้งสติให้ดีแล้วคุณจะพบทางออกนะคะ มาดูกันค่ะว่าหน้าที่การงานจะเป็นอย่างไรกันบ้าง หน้าที่การงานบอกว่าค่อนข้างจะมีอะไรที่เกิดขึ้น อย่างกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่าง กระทันหันโดยที่คุณไม่รู้ ไม่ ไม่นึกไม่คิดไม่คาดฝันนะคะ จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกรกฎาคมที่แบบทำให้หน้าที่การงานหรืออะไรของคุณเนี่ยมันต้องจบลงหรือมีปัญหาหนักทำให้มันเกิดปัญหาทำให้ต้องระมัดอย่างระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเตือนค่ะ หน้าที่การงานของคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นอย่างมาก และจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ทันตั้งรับ ไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่คุณเรียกว่า ไม่สามารถที่จะรับมือได้ทัน เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีเลยค่ะ มีอะไรแก้ไขได้ หรือตั้งสติได้ตอนนี้ มีงานไหนที่ทำให้คุณต้องกังวลเป็นพิเศษ คุณต้องจับจ้องตรงนั้นเลยค่ะ ว่าจะทำอะไรกับมันดี และพยายามป้องกันให้ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ด้วยสติ และปัญญาที่หาทางแก้ไขนะคะ อย่ากังวลจนเกินไปค่ะ สิ่งร้ายๆเหล่านี้อาจจะไม่เกิดก็ได้ค่ะ ความร้ายมันอาจจะกลายเป็นดีก็ได้ค่ะ ขอให้คุณตั้งสติก่อนและดูให้รอบคอบ งานการคุณอาจจะกลับมาดีขึ้นก็ได้ค่ะ แต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันอาจจะรู้สึกทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ และมันอาจจะมีการทะเลาะหรือมีการ เข้าใจผิดกันในหน้าที่การงานนะคะ หรือก็มีงานบางอย่างผิดพลาด เพราะฉะนั้นคุณต้องรอบคอบเลยค่ะ เดือนนี้กรกฎาเนี่ยต้องมีความรอบคอบอย่างยิ่งเลยค่ะ ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นจะได้เตรียมมือเตรียมพร้อมรับทัน ขอให้ตั้งสตินะคะ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ มาดูการเงินกันบ้างค่ะ การเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ การเงินค่อนข้างจะหนักใจเลยค่ะ อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ดั่งใจนะคะ รู้สึกมันอะไรมันก็ติดขัดขัดขวางไปหมด มันอึดอัดไปหมดเลยค่ะ มีเงินอยู่กับหยิบมือเดียวจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ เหมือนภาระคุณค่อนข้างจะเยอะนะคะ มีภาระหนักเข้ามา ปัญหาก็หลายๆอย่างก็จะจะแก้แต่ก็แก้ไม่ได้ เพราะด้วยความที่มันสุดมือคว้าแล้วอะค่ะ คุณจะแก้ไขก็ไม่สามารถทำได้ คุณจำเป็นที่ต้องเก็บออมเงินอันเล็กน้อยของคุณนะคะ แล้วก็ค่อยๆประคองชีวิตช่วงนี้ไปก่อนนะคะ มีอะไรก็ปรึกษาคนใกล้ตัวบ้างนะคะ พูดคุยบ้างค่ะ เพื่อมันจะได้ผ่อนคลาย หรือมีโอกาสที่จะหยิบยืมกู้ใครมาก่อน ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าหลุดพ้นจากปัญหาตรงนี้ไปก่อนก็ทำนะคะ ช่วงนี้มันค่อนข้างจะตึงค่ะ การเงินค่อนข้างจะตึงเลย และปัญหาหนี้สินก็ค่อนข้างจะหนัก เพราะฉะนั้นตั้งสติค่ะ แล้วคุณจะมีทางออก อย่าประมาทกับการทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ อย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย อย่าประมาทเด็ดขาดค่ะ ช่วงนี้เก็บออมไว้ก่อนค่ะ ประหยัดรายได้ประหยัดนะคะ แล้วคุณจะค่อยๆมีทางออกและจะผ่านไปได้นะคะ ขอให้ตั้งสติให้ดี รอบคอบนะคะ อย่าประมาท มาดูความรักครอบครัวกันบ้างค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ความรักครอบครัวถือว่าดีค่ะ จะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น คนรักของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่หยิบยื่นให้เงินคุณ จะมี จะมีกำลังใจมาให้คุณตลอดอะ คุณจะได้รู้สึกว่าตัวเองได้มีโอกาสได้เจอ ได้เจออะไรใหม่ๆค่ะ ความรักเนี่ยทำให้คุณสดใส ความรู้สึกเหมือนได้พูดคุยกับคนรักก็จิตใจของคุณก็จะดีขึ้น ทำให้คุณรู้สึกว่า อืม เขาคอยประคับประคองคุณอยู่ และตัวคุณน่ะพูดอะไรไปเขาก็เหมือนฟังคุณนะคะ ในตอนเนี้ยมีอะไรคุยกันให้ดีค่ะ คุยเรื่องเงินปัญหาอุปสรรคให้คุยกับคนรักค่ะ แล้วเขาจะช่วยคุณได้ ตัวคุณเองก็จะสบายใจขึ้น มีอะไรหยิบคว้าทำอะไรได้ทำค่ะ คนรักของคุณก็จะเห็นศักยภาพในตัวคุณ แล้วเขาจะคอยสนับสนุนคุณ ถือว่าความรักเป็นอะไรที่ยังดีอยู่และสดใสอยู่นะคะ การเงินคนรักของคุณแหละค่ะ จะเข้ามาช่วย ช่วยคุณได้ หรือไม่คุณก็สามารถที่จะหาทางออกโดยการที่หยิบยืมหรือกู้ยืมหรือแบ่งปันจากคนใกล้ตัวคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เป็นญาติพี่น้องหรือใครก็ตาม ความรักมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่ครอบครัวอย่างเดียวนะคะ เป็นความรักแบบครอบครัวก็มี อาจจะมีคนในครอบครัวของคุณคอยหยิบยื่นคอยช่วยเหลือคุณก็ได้ค่ะ ในเรื่องความรักเนี่ยจะมีคนห่วงใยคุณอยู่เสมอนะคะ ตัวคุณเองก็อย่าเป็น เป็นคนพิเศษ เป็นคนสำคัญ เพราะฉะนั้นโอกาสเนี้ย เดือนเนี้ยเหมือนตัวคุณเองต้องอยู่คนเดียว จะมีคนห่วงใยคุณมากขึ้น ครอบครัวก็จะห่วงใยคุณ คุณก็มีความรู้สึกว่าตัวเองอยากจะมีสิ่งที่ ที่ดีงามเข้ามาในชีวิตอะ คุณก็อยากพยายามทำอะไร แต่มันก็ยังไปไหนไม่ได้ คุณอยากจะไปเดินทางก็เดินทางไม่ได้ เพราะฉะนั้นโอกาสเนี้ยมันเป็นโอกาสที่คุณจะหันมาดูตัวเองแล้วรักตัวเองบ้างนะคะ ความรักครอบครัวก็ใส่ใจพูดคุยกันบ้าง คนรักสามีภรรยาก็พยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และความรักของคุณจะกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ ความรักของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ กลับกลายเป็นว่าใส่ใจกันมากขึ้นเสียด้วยซ้ำค่ะเดือนนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรที่ต้องระวัง สิ่งที่ต้องระวังคือปัญหาที่มันถาโถมเข้ามา ปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สินเก่าๆ หรือปัญหาเดิมๆที่คุณยังสะสางไม่เสร็จ คุณก็ต้องแก้ไขให้ได้ และปัญหาใหม่ที่กำลังจะทำอยู่ คุณจะพยายามแก้มันอาจจะหนักจนคุณทำไม่ไหว คุณรับมือไม่ไหว คุณต้องปล่อยวางลงบ้างนะคะ แล้วค่อยๆตั้งสติอยู่ในศีลธรรมอันดีนะคะ อย่าทำอะไรผิดกฎหมายหรือทำอะไรที่เป็นการสุ่มเสี่ยงเด็ดขาดนะคะ เพราะไม่งั้นน่ะคุณจะมีคดีความหรือคุณอาจจะต้องถูก ถูกจับได้นะคะ เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรที่จะแก้ไข ค่อยๆดูทางออกค่ะ คุณยังมีทางออกค่ะ แต่เพียงแต่คุณน่ะอาจจะเผลอหรือทำอะไรที่แบบ ทำอะไรที่ไม่รอบคอบอะ หรือแก้ปัญหาไม่ถูกจุดอะค่ะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกสับสนวุ่นวาย แล้วก็เบื่อหน่าย ไม่อยากที่จะพบหน้าผู้คน มีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่คนเดียว อยากจะทำอะไรที่มันทำให้ตัวเองมีความสงบกายสงบใจ ที่มันทำให้ตัวเองไม่ต้องไปข้องเกี่ยวกับใคร คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับสังคมมากเลยค่ะตอนนี้ คุณต้องระมัดระวังจิตใจตัวเองนะคะ ปัญหาที่มีอยู่ที่ต้องแก้ก็แก้นะคะ อันไหนสำคัญแก้ก่อน คุณต้องระมัดระวังมากๆเลยค่ะ เรื่องอารมณ์และจิตใจของคุณ และการไม่ฟังใครความดื้อรั้น หรือความรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองสูงเนี่ย คุณต้องหยุดนะคะ ตั้งสติก่อนค่ะ แล้วคุณจะค่อยๆมีทางออก และคุณจะสามารถที่จะผ่านอุปสรรคไปได้ คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องของจิตใจที่มันโลเล หรือจิตใจที่มันวุ่นวายสับสนให้มากค่ะ ถ้าคุณตั้งสติได้ คุณจะรู้ว่าปัญหาไหนที่ควรแก้ คุณก็จะแก้ได้ แล้วคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือมีตัวช่วยอะไรบ้าง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณจะได้รับข่าวสารที่ดีค่ะ คุณจะมีจิตใจที่เบิกบานขึ้น เมื่อคุณแก้ไขปัญหาจากที่คุณได้รู้สึกว่าอึดอัดมานานนะคะ คุณก็จะได้รับข่าวดี คุณจะได้เจอสิ่งใหม่ๆ คุณในโอกาสเนี้ยกลับกลายเป็นว่าตัวคุณนั่นแหละจะสร้างพลังให้ตัวเอง แล้วก็จะสามารถ คว้าสิ่งที่คุณอยากได้มา แล้วคุณจะทำมันสำเร็จด้วยนะคะ คุณจะเริ่มต้นใหม่ คุณจะมีจิตใจที่มันพองโตขึ้นน่ะ จิตใจของคุณจะรู้สึกว่า อืม สิ่งเนี้ยที่คุณรอคอยอยู่เนี่ย ในที่สุดคุณก็ได้มา และมันเป็นข่าวดีค่ะ เป็นสิ่งดีๆ คุณได้รับข่าวดีค่ะ คุณจะมีอะไรพิเศษเกิดขึ้นกับคุณในช่วงปลายเดือนนะคะ คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามา แล้วคุณจะสบายใจขึ้นค่ะ ปัญหาที่หนักใจที่คุณมีอยู่เนี่ย คุณจะสบายใจขึ้น คุณจะรู้สึก อืม ในที่สุดคุณก็แก้ปัญหานั้นได้ เรื่องการเงินที่ติดขัดทั้งหลายเนี่ย คุณก็พอที่จะผ่อนเบาลงไปได้ ทำให้คุณรู้สึกว่าจิตใจมันสดชื่นขึ้น และปัญหาใหญ่ที่มันเคย เคยเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คุณก็รู้แล้วว่าปัญหาบางสิ่งบางอย่างมันไม่สามารถแก้ได้ คุณก็ต้องปล่อยผ่านมันไป คุณจะทำใจยอมรับมันได้ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ อะไรที่เกิดไปแล้ว มันไม่สามารถแก้ไขได้ คุณก็จะตั้งสติแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วคุณจะมีทางออกค่ะ ปัญหาอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คุณจะคิดได้ แล้วคุณจะพบทางออกที่ดี และในที่สุดคุณจะมีโชคดีค่ะ คุณก็จะมีเงินหรือมีคนอุปถัมภ์คุณ ในที่สุดสิ่งร้ายๆอะไรทั้งหลายแหละที่คุณมองว่ามันร้ายทั้งหมดอ่ะ คุณก็จะมีตัวช่วยเข้ามาสนับสนุนหรือมีข่าวดี มีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาสนับสนุนบอกให้คุณมีทางออกที่ดี และคุณก็จะสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จที่คุณตั้งใจได้ เดือนนี้คุณต้องอดทนค่ะ อดทนเพื่อให้พบสิ่งที่ดี และคุณก็จะผ่านไปได้ และจะมีสิ่งดีงามเข้ามาหาคุณนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกคนตั้งสติค่ะ ทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมดค่ะ แต่เพียงแต่เราต้องตั้งสติยึดมั่นอยู่ในความดีนะคะ ความดีจะรักษาเรายังคงต้องย้ำกันเสมอค่ะว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วผลมันให้ไม่ผิดตัว ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกคนตั้งสติ อะไรที่จะเกิดขึ้นยอมรับมันค่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปมันก็จบลงได้ และมันก็ต้องเริ่มต้นใหม่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราต้องมีพลังให้กับตัวเอง สร้างพลังใจให้กับตัวเอง และสิ่งดีงามเหล่านี้มันก็จะเข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเงินทอง หรือจิตใจที่สดใสเบิกบาน ปัญหาอุปสรรคก็จะแก้ไขไปได้ อะไรทั้งหลายที่มันอาจจะเกิดขึ้น มันก็อาจจะไม่เกิดก็ได้ค่ะ ถ้าจิตใจเราตั้งมั่นอยู่ในความดี ทำบุญด้วยการสวดมนต์ภาวนา ถือศีลห้า รักษาศีล สิ่งนี้จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนตั้งอยู่ในความดีนะคะ และความดีจะรักษาคุณ ขอให้คุณชาวมีนทุกคนโชคดี มีความสุขประสบความสำเร็จพ้นจากทุกข์ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายจงหมดไป ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน